สวัสดีครับ วันนี้ลุงแมวอยู่ที่บ้านใหม่นะ และในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่ เราจะต้องเอาตัวแผ่นเกมไปขายกันบ้างนะครับผม เพราะว่า จะได้เอามาเป็น ต้นทุนนะในการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆใดๆมากมายนะครับที่ยังไม่มีนะ เราจะเอา ตัวไหนไปขายบ้างนะครับ แล้วตั้งราคาเท่าไหร่ดีนะ อันแรกก่อนนะมาดูกัน โอ้ ไม่อยากให้จากไปเลย ถ้าเราเล่นจบไปแล้วนะ เราอยากจะเก็บไว้หรือเปล่านะครับผมอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือว่าถ้าเราซื้อบนแพลตฟอร์มอื่นด้วยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะขายได้อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือว่าเกมที่คิดว่าจะเล่นนะแต่ว่าตั้งแต่ซื้อมาก็แทบจะไม่ได้เล่นเลย หรือว่าลองเล่นแล้วอาจจะไม่ใช่แนว อันนี้จะเป็น3แนวทางนะครับผมแผ่นมันจะประมาณ 1,800 แถวนี้เนาะมาเซ็ตไว้สัก1,000 บาทแล้วกันต่อแผ่นนะเกมไหนที่คิดว่าจะ เอาไปแบ่งปันมือสอง <laughs> อันแรกนะครับ Fire Emblem Warriors นะสาย Warrior เนี่ยไม่ใช่สายลุงแมวเลยนะครับ แต่ว่าซื้อเพราะว่าเป็น Fire Emblem นะแล้วก็เล่นไปนิดนึงแล้วรู้สึกว่า ยากอยู่นะครับ ไม่มีเวลาย้อนกลับมาเล่นแล้วแหละดึงมา1แผ่น สมมตินะ ดึงไว้ก่อน1แผ่นนะ ต่อไปนะครับแหมด้านนี้ Ring Fit นะ ถ้า Ring Fit เนี่ย ถ้าจะขายต้องขายคู่กับตัว อุปกรณ์ด้วยนะ ซึ่ง ลองแล้วเหนื่อย <laughs> ไอ้ตัวใช้ของมันกลมๆนั่นนะไอ้ห่วงมันนะค่อนข้างแข็งทีเดียวนะ คิดว่าถ้าจะเล่น เล่นอันนี้ดีกว่า เล่น Wii Sport ดีกว่านะครับNintendo Switch Sport ดีกว่านะ อันนี้อาจจะต้องขายพร้อมอุปกรณ์นะ2ต่อไปนะครับผม นี่ไง Sport ยังอยู่กับเรานะ เพราะเรายังไม่ได้เล่นนะ Mario 3D World นี่ก็โอกาสยังเล่นยังน้อยแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังอยากเล่นอยู่นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็น Dying Light นะ เพราะว่านี้ลุงแมวเพิ่งซื้อบนตัว Steam Deck ไปแล้วนะครับ ก็ ไม่มีเหตุผลที่จะต้อง มาเก็บซ้อนกันอีกนะ เก็บไว้ทำไมเนาะก็อันนี้ก็ต้องจับไป ซึ่งอันนี้มีภาษาไทยด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะครับผม มา 4 แผ่นละ3ตลับละ ต่อไปนะ โปเกมงนะโปเกมง อันนี้เป็นคำถามเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆลุงแมวเล่นทั้ง2ภาคจบแล้วนะครับ ในลักษณะของตัว Single Player นะ แล้วก็ เล่นดวลสายดวลเนี่ยก็ ลุงแมวคงไม่ใช่สายดวลเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อย get concept ของการดวลกับคนอื่นนะ ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าจริงๆโปเกมอนเนี่ยเขาเล่นแบบดวลกันเนาะเล่นแบบ multiplayer อันนี้ไม่มีนะ อันนี้เล่นจบแล้วนะครับ Arceus หรือ Arceus เนี่ย แล้วก็เหมือนกับน่าจะไม่มีอะไรต่อละ อันนี้ก็ต้องจัดไป แต่ตัวนี้จะมี DLC ด้วยนะ แล้วก็ Scarlet สมมติเราทำเอา Scarlet ไปด้วยนะ อีกหนึ่ง เรามาปล่อยกันอีก โอเคเพราะฉะนั้นโอ้ เบาโยงเลย แต่ อย่ามาเนียนนะ เพราะอะไรใช่ไหมต่อให้ลุงแมวบอกว่า เบาโยงทำเสียงสั่นเครือเนี่ย ยังอยู่ในนี้อีกมากมายมหาศาลเนาะแล้วก็ <laughs> เป็นดีต่อด้วยนะครับโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราปล่อยหมดเลยไหมปล่อยยกชุดเลยดีไหม <laughs> นี่มันเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่มีเกมเล่นนะครับ ได้มาดูเนาะ 1 2 3 4 5 6 7หมดเนี่ย7น่าจะได้ประมาณ 7,000 บาทนะก็ เดี๋ยวลองเอาไปดูนะครับแล้วก็วิธีการขายเนี่ยคือจริงๆมันก็มี2อย่างนะครับก็คือลงขายเองเนาะตาม ที่ต่างๆนะครับผมตามออนไลน์นะหรือว่าไปฝากร้านที่เราซื้อเกมเป็นประจำนะฮะก็ลุงแมวก็คงไปฝากร้านที่ซื้อเป็นประจำนะง่ายดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ เปลี่ยนอันนี้ 7,000 ก็น่าจะได้ 7,000 ได้อะไรบ้างเอาเกมที่ไม่ได้เล่นเนาะมันไม่ได้ใช้แล้วนะทิ้งไว้ก็เดี๋ยวราคาจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเอาไปขายกันโอเค ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมีหลักการนะในการเกณฑ์เกมเก่าๆยังไงบ้างนะครับที่จะเก็บไว้หรือว่าจะเอาไปขายนะแล้วก็วิธีการขายเอาไปขายที่ไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ตั้งราคายังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะลุงแมวไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะมาแบ่งปันประสบการณ์กัน โอเคเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับผมขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ